ชวนแชร์ชวนชิมวันนี้นะฮะ ทุกวันศุกร์ของเราวันนี้ EP ที่เท่าไหร่จ๊ะ
19แล้วครับพี่
19 ด้วย โอ้โห
เอ้ย
กับ Love Eat on Air ชวนแชร์ชวนชิมตอนนี้
ครับ
4K ฮะกำลังชมอยู่นะครับ
โอ้4,000เหรอครับเนี่ย
4 คนฮะ
ครับผม
สิ่งที่เอามานั่นคืออะไร เดี๋ยวพี่ปรับมุมกล้องก่อน คุณผู้ฟังเข้ามาดูก่อนนะฮะ
ครับผม
มาแล้วครับผมนี่คือ
จะดานขนมปังกระเทียมครีมชีส
วันนี้เปลี่ยนจากชาบูมาเป็นขนมปังแล้ว
ถูกครับผมงบเริ่มหมดแล้ว
โอ้โห เอาตายแล้ว อย่าพูดอย่างนั้นสิ รายการดัง
อ๋อครับผมครับ
สปอนเซอร์กำลังจะเข้า
ถูกต้อง
ใช่ใช่คนดูเป็นร้อยฮะ
แล้วคนไม่ดูแล้วครับ
คนไม่ดูเป็นล้าน
โอ้
โอ้
ย
ย
ใจสวดสวด ขนมปังกระเทียมครีมชีสครับพี่
ขนมปังกระเทียมครีมชีส
จริงๆไอ้ขนมปังตัวนี้นะเมนูเนี่ยนะฮะมีมาสักพักแล้วนะครับคือช่วงก่อนนี้เนี่ยผม
อืม ครับ
ติดตามยูทูบเบอร์นะครับที่เขาเป็นชาวเกาหลีแล้วเขาชอบถ่ายพวก
อ่า
Streetfood ที่เกาหลีฮะ
อ๋อ
แล้วหนึ่งในเมนูที่สะดุดตาผมมากๆเลยก็คือไอ้ตัวเนี้ยครับขนมปังกระเทียมครีมชีสเนี่ยแหละครับสุดท้ายครับมาเจอครับในเชียงใหม่ฮะมีคนทำมาขายแล้วมีเจ้าที่สะดุดตาหนึ่งเจ้าฮะก็คือเนี่ยฮะร้านนี่ครับ
ครับ เออ
Blue Cafe นะฮะ
Blue Cafe นี่ชื่อคุ้นๆมากเลยฮะ
ใช่ ฮะก็
เมื่อก่อนนี่ไปแถวหลังพายัพบ่อยมาก Blue Cafe
อ๋อฮะ
ไอ้ร้านคาเฟ่ลูกเสือ
อ๋อ
ใช่ไหมโลโก้เป็นลูกเสือไง
ใช่ใช่ก็เนี่ยครับสุดท้ายก็ในเชียงใหม่เราก็ได้ก็มีคนทำมาให้เราได้ทานกัน
โอ
นะครับก็ตื่น้เต้นมากเลยนะฮะที่ได้ทานครั้งแรก
อันนี้คือความแปลกใหม่ในกรุงเทพน่าจะมีสักพักแล้วใช่ไหม
จริงๆเนี่ยในเชียงใหม่ผมไม่รู้นะว่าเจ้าไหนเป็นเจ้าแรกนะครับแต่ว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยจะมีอยู่ร้านหนึ่งฮะเห็นมีรีวิวมีนักรีวิวเนี่ยเขาไปชิมมา
อ่า ครับ ขนมปังนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเจ้าแรกในไทยนะครับจะอยู่ย่านนนทบุรีนะครับลอง
อ่าอ่าอ่า
search หาดูแล้วกันไม่ขอเอ่ยชื่อร้านนะครับแต่ว่าผมไปเจอของร้านเนี่ยก็ดูดีเป็นการเป็นงานดีฮะบลูคาเฟ่นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แรงมากนะฮะ
อ่าอ่า อืมอืมอืม ครับ
ตัวเนี่ยครับที่ผมถืออยู่นี่นะฮะขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลยได้เลย
อันนี้เป็นแบบ
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ใช่พี่อันนี้เป็นแบบรสกระเทียมก็คือเนยกระเทียมครับ
อื
แบบดั้งเดิมเลยก็จะลูกละ40
ม
บาท
ครับ
Okay.
นะครับโอ้ข้างในนี่มีครีมชีสเน้นๆเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนอีก
อืม
option หนึ่งนะฮะก็จะเป็นนี่ฮะ
อะไรฮะอะไรฮะ
เป็นแบบ โรยเบคอนด้วยนี่ครับใส่เบคอนเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยชิ้นละ50 บาท
อืม อืม
ราคาไม่ห่างกันมากนะฮะ
โอ้จัดหนักจัดเต็มจริงๆฮะร้านนี้ครับ
ใช่ครับผม
Blue Cafe นี่แจ่มเลยฮะ
ครับผมนิดนึงนิดนึง
เอา เขาเขียนโน้ตมาได้อย่างเงี้ยฮะคุณผู้ฟังอย่างนี้เขาเขียนมานะฮะเคท็อปนี่
เออ มัน คุณท็อป
เบอร์โทรด้วยนะครับผมสั่งมาอะไรในกระเทียม
ครับผม
แล้วก็ไอ้เกคอน
เบคอนครับผม
นะฮะ ได้รับของแล้วแช่ตู้เย็นทันทีนะคะ น้องเก็บที่อุณหภูมิห้องได้3 วันโอ้เรียกขนมปังกระเทียมเป็นน้องด้วย
น้อง นอน
เรียกว่าน้องด้วย
ขออนุญาตกินนอนนะครับผม
ตายแล้วขนมปังที่ได้สั่งมาจริงๆเนี่ยจะเก็บอุณหภูมิห้องได้3 วันนะฮะแล้วก็แช่เย็นเนี่ย7 วันนะครับผมอุ่นก่อนนะฮะอุ่นที่ไมโครเวฟเป็นไมโครเวฟพอนทูบดอท
Okay.
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่มา เอาไมโครเวฟธรรมดาฮะ
ครับผม อันนี้ผมชิมแบบนิ่มก็คือไอตัวกระเทียมดั้งเดิมอะครับ
กระเทียมแบบนุ่มๆ
อืมน้ำนุ่ม
เป็นยังไงบ้างฮะ feeling ที่เข้าปากไปครั้งแรก
แน่นอนอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้คือพอเปิดกล่องมาปุ๊บกลิ่นฟุ้งเลยพี่
อ๋อนี่พี่ต้องชิมด้วยใช่ไหมฮะ
เอาเลยอ่ะอันนี้เนี่ยเอาหยิบไปเลยพี่
เอาเลย มาเลยเอา
เอาตัวไหนก็ชิมไปเลยนี่ฮะ
นุ่มๆนี่ชิ้นเท่าไหร่นะฮะขาย
นุ่มๆ 40ครับผม
โอ้ถือว่าราคาใช้ได้นะ
อืมเครื่องเยอะมากคุณผู้ชม
เครื่องแน่นอ่ะลองทับลองชี้ในกล้องเนาะ
อืม อือฮึ
คุณผู้ฟังเห็นไหมฮะถ้าเห็นกดไลค์แล้วก็กดแชร์ซะหน่อยนะฮะใครเข้ามานะ
นะฮะ เออ
เยิ้มอ่ะคุณผู้ฟังเยิ้มเลยนะอันเนี้ยชิ้นเนี้ย40
อืม
บาทนะขนมปังกระเทียมครีมชีสไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกันฮะมันเป็นความแปลกใหม่จริง
อ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาทำยังไงนะฮะไฮไลท์ของขนมปังกระเทียมครีมชีสเนี่ยก็คือว่าเขาจะใช้ขนมปังประเภทแบบ
ๆอืมอืม
dinner roll อะไรเงี้ยนะครับก็คือขนมปังกลมๆอย่างเงี้ยนะครับผมเอามาผ่าแบบเนาะเป็นแฉกๆอะนะครับจะ4หรือจะ6ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ฉีดครีมชีสเข้าไป
อืม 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 อืม
ฉีดครีมชีสเข้าไปตรงร่องเนี่ยนะครับให้เต็มร่อง
อ่า โอ้เรื่องฉีดนะน้องท็อปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัด
เอาเหรอครับพี่
ใช่ใช่
ลองต้องลองดูนะ
นี่ที่อย่างนี้ออกตัวนะคนเรานะเออนะ
เอาละก็เนี่ยครับฉีดครีมชีสเข้าไปนะครับผม
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาขนมปังเนี่ยนะครับเอาไปจุ่มในเนยกระเทียม
อืม อืม
ที่เขาละลายไว้แล้วนะฮะซึ่งเนยกระเทียมนี้เนี่ยจะฉ่ำมากนะครับแล้วก็ผสมไปด้วยกระเทียม
ครับ อืม
แล้วก็ผักอะไรนะพาสลีย์
มีชีสหรือเปล่า ผัก พาสลีย์ลีก็ลีเอาแล้วแต่น้องเลย
ครับผมครับผม <laughs> นะฮะก็จะมีกระเทียมกับพาสลีย์นะครับผม
พี่ไม่คล่อง อ่า
จะชุ่มฉ่ำมากแล้วก็ไปอบ
เออคุณชุ่มฉ่ำ
แล้วก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยอืม
มันเหมือนกินของหวานนะแต่ไม่ใช่ของหวานนี่มันกึ่งของคาวคุณผู้ฟังฮะแล้วก็เป็นขนมปัง
อืมอืม
ไอตัวครีมชีสเนี่ยชีสเยอะจริงๆ
เยอะเพิ่ม
แน่นตับเลยเอาง่ายๆ
อืม
40 บาทนี่คือเอาเข้าใจละทำไมถึง40
ใช่
บาท
คือหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันชีสมันไม่ยืดนะฮะเพราะว่าใช้ครีมชีสครับ
อืม อืม
ครีมชีสจะไม่ยืดนะฮะ
อืม
แต่ว่าจะเป็นครีมครีมเขาถึงเรียกครีมชีสไงฮะและรสชาติใช่รสชาติมันจะเข้มข้น
อืม ข้นมาก อืม
หมายถึงว่าเนื้อ texture มันจะเข้มข้นแต่ว่ารสชาติมันจะนวลๆใช่ไหม
อ่า
มันจะไม่เหม็นมันจะกลิ่นจะไม่แรงจะหอมนวลใช่มันก็จะไม่ไปแย่งซีนพวกเนยกระเทียมถือว่าเข้ากันดีมาก
หอมหน่อย อ้าว ใช่คุณผู้ฟังที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะลองดูครับผมนี่คือ
นะฮะ
layer ของขนมปังที่เราเอามากินกันนะฮะขนมปังครีมชีสจากร้าน
อืมอืม
Blue Cafe เนาะ
อืม
นี่เอาตรงๆเลยนะว่ามันแน่นปุ๊บเลยถ้ามีประมาณสัก 5ส่วนเนี่ยขนมปังความหนาอยู่ที่ประมาณบน1ส่วนล่าง1 ส่วนแล้วตรงไส้เนี่ย3ส่วน
ครับแบบ อืม โอ้เยอะเยอะ ขออนุญาตชิมอันต่อไปเลยเป็น
อืม อันนี้อะไรครับ
ใส่เบคอน
ใส่เบคอนด้วย
นะครับก็จะทำเหมือนเดิมเลยฮะเพิ่มเติมก็คือมีเบคอนนั่นเองนะครับผมมาดูมันจะเข้ากันขนาดไหนนะโอ้ยดูดิครีมชีสอะคุณผู้ชม
อืม อืม
ให้ความสุขกับตัวเองสักหน่อย
เป็นยังไงฮะสูตรเบคอนครับเมื่อกี้ชิมครีมชีสไปแล้วฮะ
มันอร่อยกว่าตัวกระเทียมอีกพี่
เพราะอะไรฮะ
มันมีกลิ่น มี
เบคอน
รสของเบคอนเข้ามาหอมอ่ะ
อืม
มันเข้ากันมากเลยครับคุณผู้ชมฮะต้องลองกินดูครับต้องลองกินดูจะว่าอวยก็ได้ครับเจอของดีจะให้ติยังไงอ่ะมันก็ต้องอวยถูกป่ะ อันนี้เหมือนเขาโรยมอสซาเรลล่าชีสเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โรยอ่ะพาเมซานชีสข้างบนเบาๆนะ
อืม อืม
ก็เวลาอบมันก็จะกรอบนะฮะ
เอาง่ายๆตอนนี้ผมรู้สึกว่ากินชิ้นหนึ่งอิ่มแล้วเนี่ย
ผม
นะ
ก็อิ่มแล้วเนี่ย
ใช่คุณผู้ฟังครับมีเบคอนกับครีมชีสธรรมดา
แค่นี้ก็ขายดีจะตายแล้วผมไปลองส่องแฟนเพจเข้ามา
เป็นยังไงรีวิวเขาโอเคปะ
โอเคฮะลูกค้าชอบลูกค้าชอบนะครับ
ลูกค้าชอบนะ
แล้วก็แบบโอ้โหมันน่ากินจริงๆนะฮะ
อืม
โอ้ยอร่อยอะอร่อย
เบคอนอร่อยคุณผู้ฟัง
อร่อยจริงๆนะผมว่านะถ้าเกิดว่าอบเสร็จใหม่ๆอ่ะไปกินตอนอบเสร็จใหม่ๆอ่ะมันน่าจะแบบกรอบนอกนุ่มในแน่ๆเลย
อืม แต่เนี่ยคือแบบวัตถุดิบเขาใช้วัตถุดิบดีนะ
ได้เลย
อ้าวแล้วต้องกินกับน้ำส้มด้วยนะฮะถึงจะ
เนี่ยเขามีคำเตือนมาด้วยเนี่ยว่าค่อยๆทานนะคะทานทีเดียวหมดอาจจะเลี่ยนไปค่ะนี่เห็นไหม
อาจจะเลี่ยน ใช่ มันเป็นชีสไง แล้วก็ต้องแบบเดี๋ยวต้อง
เจ้าของเขาก็รู้จักสินค้าของเขาดีนะเขาก็ให้คำแนะนำ
ถือว่าไม่ได้ขายของเกินไป
ใช่ใช่พี่
อ่ะอร่อยคุณผู้ฟัง
มีน้ำส้ม แกเลี่ยนเบาๆ ก็ขอบคุณร้าน Blue Cafe เลยครับเนี่ยเขาใจดีแถมให้อย่างละหนึ่งชิ้นด้วยนะพี่
อืม
ใช่ก็เลยแบบอัดมาในกล่องแบบสวยงามเลยทีเดียว
เนี่ยคุณผู้ฟังรายการดังก็อย่างนี้แหละไปรีวิวที่ไหนก็จ่ายซะหน่อย
นะ ใช่ครับ ครับผม
แล้วเขาก็แถมมา
อ่าใช่ใช่
ขอบคุณมากๆเลยที่แถมมา
ใช่ใช่ครับให้เรา
ถือว่าได้ลองชิมของอร่อยๆครับ
เนาะ
สรุปแล้วเราจะให้เขากี่ดาวหรือว่ายังไงดีใน
ครับผม
ถือว่าเลียนแบบเจ้าของรายการ
นะครับผม
ครับผม
ต้องอย่างนี้แหละ signature ของเรา
ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างขนมปังกระเทียมครีมชีสสำหรับคนที่อยากกินอยากสั่งจากร้าน Blue Cafe อยู่ตรงหลังพายัพบิสเนสพาร์ค
อร่อยฮะอร่อย
อร่อย
ก็เกินคาดนิดหนึ่งตรงที่ว่า
ครับ
ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเลี่ยนเยอะนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้เลี่ยนมากขนาดนั้นนะฮะยิ่งถ้าได้น้ำส้มหรือว่าน้ำเครื่องดื่มที่แบบเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม คือตัดหน่อยปกติเรากินหมูกระทะเราหรือว่ากินชาบูหรือว่ากินสามชั้นทอดอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีไอ้พวกผักมากับอะไรอย่างเงี้ยผักกาดผักอะไรอย่างงี้จริงๆถ้าเป็นขนมปังพวกนี้เขาจะตัดเลี่ยนด้วยอะไรอ่ะด้วยน้ำส้มนี่แหละมั้ง
เปรี้ยวๆหวานๆ ใช่ใช่ ใช่ฮะใช่ ใช่ใช่มันน้ำมะนาวอะไรเลมอนอะไรเงี้ย
เปลี่ยนรสชาติลิ้นใหม่อีกรอบ
ใช่ใช่ประมาณนั้นฮะ
ใช่ใช่นะฮะเรื่องลิ้นถนัดอยู่แล้ว
อ่า นะครับผม
มันคนละลิ้นครับผมนะ
อ๋อครับผมฮะเอาง่ายๆผมแนะนำครับไม่จำเป็นต้องซื้อกล่องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้สำหรับใครที่อยากทานแบบว่าแก้อยากอะไรเงี้ยเขาขายเป็นลูกก็ขายครับผม
อืม ครับ
ใช่ก็สามารถไปซื้อที่ร้านได้เลยนะฮะ walk in เข้าไปได้เลยหรือว่าจะ
อืม
โทรสั่งหรือว่าจะ ติดต่อทางเพจก็ได้นะครับนี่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 
อ้าวส่องตรงนี้คุณผู้ฟังครับ
นี่อ่ะ
Blue Cafe มีอยู่อันเดียวนะ
ถูกฮะ
search ขึ้นมาก็เจอเลยนะ
ใช่ครับใช่
น่าจะเป็นเนี่ยลูกเสือไม่รู้สำรองหรือสามัญแต่เป็นโลโก้ตามสไตล์เขาตามพาราตะเปิดรูปดูดีกว่าฮะ
ครับผม อะไร โหสุดยอด
เนี่ยนี่คือถ้าอบใหม่ๆข้างนอกจะกรอบและข้างในเขาจะนุ่มแล้วก็มีไส้ด้วย
เห็นไหมฮะครีมชีสเยอะๆเน้นๆเออแล้วก็แบบกระเทียมนะโหพาสลีย์สับนะโอ้โหเพียบๆเน้นๆ
โอ้อร่อยอ่ะ อ๋อข้นนี่นะ
ใช่
โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะคุณผู้ฟังครับดูเอาดูเอาฮะ
ฮะ
โอ้โห
หนึ่งลูกอิ่มกำลังดี
เออใช่ใช่
สองลูกอิ่มอิ่มสามลูกกัดครับผม
กัดแน่นอน
ใช่ครับตอนนี้นั่งกัดอยู่เนี่ยนะฮะ
เออนะ
นี่เอาฝากไลน์ไอช่องทางการติดต่อนะฮะก็
เข้าไปในเพจนั่นแหละเจอเลย
ใช่ 0854935144 อ่ะโทรไปนะฮะโอเค
โอเคฮะเทปนี้ถือว่าดีครับแล้วก็คนแชร์เยอะมากๆแล้วก็คนแชร์หน้าตาดีหมดเลย
ครับผม
จริงๆฮะยอมรับเลยว่าคนแชร์ในเทปนี้นี่โอ้โห
อ๋อนี่นั่งส่องอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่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 ของพวกนี้มันต้องรีบส่องคุณผู้ฟังฮะ
ช่วง Love Eat on Air.